สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็มาพบกัน อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ โหมดของกล้วยด่างนะครับนี่นะฮะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ กล้วยจิ๋วนะครับ <laughs> มันไม่จิ๋วแล้วครับมันก็โตแล้วล่ะ นี่นะครับก็แนะนำอีกหนึ่งสายพันธุ์แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ กล้วยด่างครับ นี่คืออีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เป็นที่นิยมน่าจะมากที่สุดนะครับ ในบรรดาคนที่เล่นกล้วยด่างนะผมว่า เป็นกล้วยที่ควรจะมีนะฮะประจำสวนหรือประจำตัวของท่านนะฮะก็คือฟลอริดานี่เองนะครับ ฟลอริดา หน้าตาก็จะคล้ายกับ II นะครับ นี่นะฮะคล้ายๆกัน แต่นั้นจะแพงกว่าแต่ว่าเล่นฟลอริดาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ปีที่แล้วราคาอยู่ที่ 2-3 พันนะครับ 4-5 พัน หลังจากนั้น เท่านี้ไม่ได้แล้วนะครับไม่มีนะฮะ ก็ 18,000มีไหมยังไม่มีนะฮะน่าจะ 20,000 ขึ้นแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้นะ ต้นเล็กๆก็ 20,000 แล้วนะครับ นี่นะฮะเป็น 1,000 ที่ผมบอกว่าน่าจะมีติดไว้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ฟลอริดาส่วนใหญ่นะครับส่วนมากนะ ให้ลูกไม่ผิดหวังนะฮะ คือลูกออกมา ก็ ลุ้นนะครับลุ้นว่ามันจะเผือก หรือมันจะเขียวหรือมันจะด่างแต่ส่วนใหญ่ น่าจะ 90% นะครับด่างนะฮะไม่ต้องลุ้นมากนะครับฟลอริดาด่างตั้งแต่เล็กๆเลยนะฮะ นี่นะครับถึง 1,000 ที่ แนะนำนะครับ ต้นนี้ก็อนุบาลตั้งแต่เล็กๆนะฮะโตขึ้นมาลำต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะฟลอริดาครับ ก็เป็นกล้วยที่น่าจะเป็นมาตรฐานที่สุดนะฮะเป็นมาตรฐานที่สุดคือราคาก็ไม่ลงนะ อยู่กลางๆไม่แพงมากไม่ถูกมากนี่ฮะเป็นกล้วยที่น่าเล่นมากแล้วเป็นลายที่มีเสน่ห์ นะครับสวย อยู่ฮะอันนี้ใบอ่อนมันนะครับหลอดอ่อนนะมันยังไม่กลางใบเท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับหนึ่งต้นอ่ะ กลับมาดูแฟบมุมนี้นะฮะมุมนี้อ่ะอันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็น วาคอมนะครับก็ไม่ใช่อันนี้จะเป็นปากช่องนะฮะอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้ให้ดูแบบไซส์เล็กๆก่อนนะ นี่นะครับ หลอดกำลังแทงขึ้นมาอย่างนี้ นี่ฟลอริดานะครับน่าเล่นนะฮะฟลอริดาสวยบางคนก็ไว้ในออฟฟิศในที่ทำงานอย่างนี้นะครับ ก็ทำได้นะบางคนก็ใส่กระถางเล็กๆนะฮะ อ่ะตรงนี้ จริงๆอยากจะให้ดูอันใหญ่นะอันใหญ่กำลังออกหน่อนะครับแต่ไม่ต้องดูแล้วฮะเพราะว่า เดินไกล <laughs> เดินไกลดูอันเล็กๆที่มันสวยงามแล้วก็ราคาน่าจะจับต้องได้เนาะนี่นะครับ แบบนี้ฟลอริดาท่านไหนที่อยากจะเล่นกล้วยนะครับกล้วยด่างผมว่าผมแนะนำตัวนี้แหละ นะฮะเป็นกล้วยที่น่าจะมาตรฐานและแกรนที่สุดนะครับใครที่ ยังไม่มีกล้วยหรือว่ามองหากล้วยด่าง เอาแบบนี้ไม่ต้องเอาสายลุ้นนะครับบางคนลุ้นต้องไปลุ้นในรุ่นลูกนะ ไม่ใช่ว่าปลูกขึ้นมาแล้วมันจะด่างเลยนะฮะฉะนั้น เอาถ้าจะเล่นนะครับซื้ออันที่มันด่างเลยแล้วก็ซื้อกับคนที่ไว้ใจได้นะครับหรือว่าจากสวนที่ มาตรฐานหน่อยเนาะ คือตอนนี้มิจฉาชีพค่อนข้างที่จะเยอะนะครับฉะนั้นก็ดูดีๆหน่อยเพราะว่า กล้วยแต่ละต้นมันก็แพงนะฮะ ฉะนั้นจะซื้อก็ต้องเอาง่ายๆเลยฮะ เอาแบบชัวร์ๆเลย ถ้าจะซื้อเนี่ยนะครับทาง Facebook อะไรต่างๆคุณขอเขาวิดีโอคอลดีกว่าฮะ ชัวร์สุดเลย วิดีโอคอลคือเห็นหน้าไอ้คนที่ถ่ายด้วยแล้วก็ เห็นกล้วยด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเห็นกล้วยลอยๆแต่ไม่ใช่กล้วยของตัวเอง แล้วก็มาขายแล้วก็มีปัญหากันนะครับฉะนั้น เนาะวิดีโอคอลก็ได้นะฮะ เอาคนที่มีเครดิตหน่อยนะครับเวลาซื้อกล้วยนะมันจะได้มีปัญหาเพราะตอนนี้โอ้โหโดนหลอกกันเยอะนะฮะ ฉะนั้นก็เป็นห่วงนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังสะสมอยู่นะฮะแล้วก็ตอนนี้ถ้ามาก็คือมาจับในราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ สมัยนั้นมันแค่ 4-5 พันเนาะที่แพงมากนะต้นใหญ่ด้วยนะฮะ 1,500 2-3 พันอย่างนี้นะฮะแต่ตอนนี้หลักหมื่นนะครับ 20,000 แล้วฮะไม่มีหลักหมื่นแล้วนะฮะ นี่นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาเนี่ยนะครับ แต่ผมยังไม่มีจำหน่ายนะผมก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆท่านมีจำหน่ายแล้วล่ะก็ลองไปดูแล้วกันเนาะนี่นะฮะเวลาที่ได้มาแล้วก็เดี๋ยวผมแนะนำแล้วกันเนาะคนที่เพิ่งได้มานะครับได้กล้วยมาสมมุตินะครับคุณได้มาแล้วมันใบแบบนี้แล้วมันเฉาหน่อยนะครับมันเฉาหรือว่ามันใบที่มันไม่สดชื่นเท่าไหร่นะฮะผมแนะนำถ้าจะเอาลงดินนะครับถ้าจะลงดินนะถ้าลงดินแบบนี้นะครับ คุณชำไปก่อนนะครับใช้ มะพร้าวสับก็ได้หรือกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวครับแช่น้ำไปก่อนสัก 2-3 คืนแล้วก็ บิดให้มันหมาดๆนะครับแล้วก็ชำให้รากมันเดินก่อนเนาะพอรากเดินออกเดินก่อนนะครับสัก10 วัน นี่ล่ะมีรากไหมเนี่ย สัก10 วันนะฮะ สัก10 วัน ถ้ามันเดินนะคุณค่อยถ้ามันใบไม่สวยเนี่ยอันนี้รากนะฮะถ้ามันใบไม่สวยนะครับ ผมแนะนำนะฮะประมาณสักนี้แหละเนาะคืบหนึ่งนะครับคืบหนึ่งประมาณนี้ คุณตัดครับตัดเฉียงมานะฮะ ถ้ารากมันเดินนะดูสังเกตรากมันก่อนนะครับคุณตัดเฉียงมา ตัดตอนเย็นๆก็ได้ครับตอนเช้ามันก็ขึ้นแล้วฮะหลอดใหม่ อันนี้ก็ตัดนะ ฟอร์มมันจะสวยฮะ นะไม่ต้องกลัวมันตายฮะมันไม่ตายหรอกถ้ารากมันเดินแล้วมันไม่ตายนะฮะแต่อย่าเพิ่งลงดินก็ได้ครับลงกระถางให้มันรากมันเดินก่อนนี่นะฮะตัดปุ๊บตอนค่ำ ตอนเช้ามาหลอดใหม่ขึ้นแล้วฮะหลอดใหม่ก็คือหลอดอย่างนี้นะฮะแต่มันจะขึ้นโผล่นิดเดียวแค่คืบหนึ่งอย่างนี้นะฮะ อันนั้นคือรากเดินแต่ถ้าตัดแล้วไม่เดินนะครับอันนั้นควรรื้อดูแล้วนะฮะรากไม่เดินอย่าไปตัดนะให้มันสัก10 วันก่อนนะครับมันถึงจะรอดนะฮะแล้วฟอร์มมันก็จะสวยแบบนี้นะฮะนี่ครับใบมันก็จะฉีกออกไปงี้ออกมางี้เนี่ยนะฮะต้นจะได้แข็งแรงแล้วฟอร์มมันจะสวยไม่ต้องกลัวมันตายนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะนี่ภาพรวมเลยนะฮะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนี่คือ1กล้วยด่างที่น่าจะเป็นกล้วยที่มาตรฐานที่สุดแล้วก็ออกลูกชัวร์ที่สุดนะครับเป็นกล้วยด่างนะฮะอันอื่นไม่ใช่ไม่ชัวร์นะครับต้นอื่นมันคือบางทีก็เขียว บางทีก็เผือกแต่ว่าฟลอริด้าชัวร์สุดนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับนี่คือฟลอริด้าฮะ